สวัสดีครับ ผมจังลีพาคุยครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์แบตร้อน โทรศัพท์ร้อนแบตหมดไว วันนี้ผมมีวิธีแก้นะครับ ตามเข้าไปดูเลยนะครับ โอเคครับ ก็เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ก่อนนะครับ อ่าโอเค เราไปที่ Play Store นะครับ โอเค แล้วจากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยโหลดหรือว่าได้โหลดแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยโหลดก็ให้เข้าไปที่ Play Store แล้วก็ไปพิมพ์ว่า ซี พี ยู เย็นนะครับ เขียนภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วอันนี้ผมเขียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ ขึ้นว่า ซี พี ยู เป็นรูปพัดลมนะเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บขึ้นหน้านี้นะครับ คนที่ยังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งเลย ติดตั้งตามผมไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็ไปกดติดตั้งครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งครับผม เขากำลังติดตั้งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งโอเค อย่างนี้ปุ๊บ พอมันเราติดตั้งเสร็จปั๊บ กดเปิดเลยครับ นี่นะครับ รอสักครู่นะครับนะตรงนี้ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะมีเปิดกับปิดนะครับ เราไปกดปิดโฆษณาเลยครับผมนะครับ ดูครับตอนนี้เขาบอกว่าลูกเล่นใหม่ๆ โอเคนะครับ เขาก็แอปตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแอปที่ณตอนนี้นะครับ ได้รับความนิยมสูงมากๆ เขาก็จะมีลูกเล่นใหม่ๆ มาให้เราด้วยนะครับอ่าแต่ว่าเรายังไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราไปตอบตกลงก่อนตกลงนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนตัวนี้นะครับ มันจะเป็น หนึ่งร้อยสิบสองจุดสาม F นะครับ โอ้โห ร้อนมากนะครับ ตอนนี้มันเป็น F อยู่นะครับ ให้เราไปเปลี่ยนเป็นตัว C นะครับ ให้เราไปไปที่รูปฟันเฟืองด้านขวามือนะครับ ให้เราไปเป็นขึ้นไปที่รูปฟันเฟืองขวามือนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ไปกดเข้าไปปั๊บ เห็นไหมครับ หน่วยอุณหภูมิ เห็นไหมครับ เราจะเห็นช่องว่าตัว F กับตัว C นะครับ ให้เราไปกดเป็นตัว C ปั๊บนะครับ แล้วเราก็ไปกดย้อนกลับนะครับ เราไปกดย้อนกลับนะเออลูกศรนี่ย้อนกลับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว C แล้วใช่ไหมครับ โอเค แอปตัวนี้มันดีมากๆนะครับ แล้วก็จากนั้นจะเห็นไหมครับ พื้นที่เรา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีพื้นที่ว่างอยู่ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า จิกนะครับ ตรงแรมตรงกลางสีส้มนะครับ แรมมีพื้นที่ว่างอยู่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก เมกะไบต์นะครับ เราจะเพิ่มก็ได้นะครับ หรือปรับให้ดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่ล้างล้างตรงนี้ก่อนนะครับ ล้างนะครับ อ่า เราไปที่ล้างปั๊บ อ่าเขาจะเขาจะถามว่าแกลนได้รับอนุญาตนะครับเราก็ต้อง หมายถึงว่าเราจะให้เขา อนุญาตให้เขาเข้าไปทำงานไหมนะครับ เราก็ตอบเลยว่าอนุญาตเดี๋ยวนี้นะครับเราก็กดเข้าไปว่าอนุญาตเดี๋ยวนี้นะครับนะรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเราให้สิทธิ์ให้เขาไปนะครับอ่าเราก็เลื่อนนะครับเขาบอกว่า อนุญาตไม่อนุญาตขึ้นไม่อนุญาตเราจะต้องเข้าไปอนุญาตมันก่อน นะครับอนุญาตให้เขาทำงานเราเข้าไปปุ๊บ เราก็จะต้องเปิดนะครับเปิดให้เขาเข้าไปทำงานคือเราจะต้องอนุญาตให้เขาเข้าบ้านเรานั่นแหละครับอ่าหลังจากนั้นเรากดอนุญาตเสร็จแล้วเราก็กด back กลับครับอ่า แล้วก็พอมาขึ้นหน้านี้ยังไม่ต้องตกใจนะครับเราก็กดอนุญาตเข้าไปใหม่นะครับเห็นไหมครับเขาจะเริ่มทำงานแล้วครับนะเขาจะดูว่ามีแคทไหนไฟไหนมั่งที่เข้ามาอยู่ในระบบเราแล้วมันทำให้ร้อนโอเคครับ อ่ามีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหไฟต่างๆที่เราไม่ได้ใช้งานแต่ว่ามันทำเราไม่ได้ใช้งานแต่มันแอบใช้งานโทรศัพท์เราข้างหลังบ้านนะครับโอเคเมื่อขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ อ่าเราพร้อมที่จะลบมันออกเราก็ ล้างเลยครับนะหรือว่าลบนั่นแหละครับล้างเลยล้างเลยกดล้างเข้าไปครับ ตรงนี้มันจะทำงานช้านิดนึงนะครับเพราะว่าไฟแต่ละไฟนี่มันเหมือน มันเยอะแล้วก็มันต้องทำงานนะครับตรงนี้เมื่อมันพบแล้วมันทำงานมันก็จะค่อยๆลบนะครับแล้วมันก็จะสะอาดมากนะครับแค่ตัวนี้นะครับมีอยู่สี่วิธีเท่านั้นแหละที่จะทำให้โทรศัพท์เราหายร้อน ได้นะครับเพื่อนๆก็ ไม่ต้องตกใจนะครับผมก็มีคลิปดีๆผมก็มานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะครับล้างแล้วนะครับเออ
รักษาความปลอดภัยโทรศัพท์ของคุณ
นี่แหละครับ พอมันจะมีโฆษณาขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับอ่าเราก็พอโฆษณาหมดปุ๊บเราก็ไปกด กดอ่ากากบาทข้างบนออกเลยนะครับกดเลยนะครับอ่า ต่อไปพอมันล้างเสร็จปุ๊บเราก็กดออกไปต่อนะครับอ่าขั้นตอนที่หนึ่งกดเสร็จแล้วโอเคเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาได้เยอะมากเมื่อกี้แค่ ยี่สิบเจ็ดตอนนี้มันยี่สิบเก้าแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปสีส้มแรมโอเคเราจะต้องเพิ่มให้มันด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สองก็กดไปที่แรมตัวนี้นะครับอ่าเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะสแกนหาว่ามันมีแอปไหนที่มันแย่งพื้นที่บ้างนะครับก็เรากดเข้าไปนะครับ นะแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะค้นหาว่ามีอะไรบ้างที่จะให้เราล้างนะครับ โอเคพอมันเข้ามามันเพิ่มตัวนี้เสร็จปุ๊บมันค้นหาเจอเสร็จปุ๊บเราบอกเพิ่มเลยเราเพิ่มแรมให้เราเลยนะครับ อ่าแล้วมันก็จะลบไอ้ที่มันไม่จำเป็นนะครับที่เราเข้ามาแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็หรือว่าเราใช้หมดแล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับมีแอปต่างๆเข้ามานะครับอ่ามันก็จะปรับแรมให้เราด้วยเพิ่มแรมได้ด้วยครับแล้วก็มีโฆษณาขึ้นมาเหมือนเดิมก็ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปใช้ฟรีเมื่อมันมีกากบาทขึ้นมาแล้วนะครับให้ดูด้านซ้ายมือนะครับให้เรา กด ปิดมันไปนะครับ เมื่อมันได้เสร็จแล้วเราก็ทำการเหมือนเดิม back กลับที่มุมซ้ายด้านเดิมนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะครับ โอ้ทำไมความร้อนยังไม่ลดลงเลย เราทำทีละขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่สามคือแบตเตอรี่ โอ้โห มีแอปอะไรแอบใช้แบตเตอรี่เราตลอดเลยทำไมแบตเตอรี่เราถึงหมดไว ถึงร้อนไวนะครับ โอเค มาที่แบตเตอรี่สีเขียวนะครับ ให้เราเพื่อนๆกดเข้าไปเลย นะครับ ตอนนี้แอปตัวนี้ก็จะค้นหาเหมือนเดิม ว่ามีอะไรที่มาแอบใช้แบตเตอรี่ของฉัน ทำให้แบตเตอรี่ของฉันร้อนทำงานอยู่ตลอดเวลาและก็แบตเตอรี่ของฉัน หมดไวจังเลยทั้งที่ฉันก็ชาร์จมาได้ เต็มอยู่ตลอด โอเค ก็ขึ้นแอปต่างๆเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่แอบใช้แบตเตอรี่ของเราทำให้มันร้อนนะครับ โอ้โห มีมากมายเลยนะครับ ดูนะครับ เราก็บอกว่ายืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของเรานะครับ เราก็กดยืนยันไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ โอเคดูครับอ่า มันกำลังสแกนว่าตัวพวกนี้กำลังใช้แบตเตอรี่ของคุณ โอเค ปรับค่าให้เราเรียบร้อยนะครับ ก็มีโฆษณาเหมือนเดิมนะ ให้รอแป๊บหนึ่งให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปกด สีกากบาทออกไป แล้วก็เราก็ back กลับนะครับ โอเค ทำไมอุณหภูมิยังไม่ลดเลย เมื่อกี้ร้อยกว่านะครับ ตอนนี้มันยัง สี่สิบเจ็ดจุดหก องศา โอ้โห ร้อนมาก ห้าสิบ แล้ว ร้อนมาก อ้าว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เรากดไปที่ cool down สีส้มนั่นแหละครับ cool down สีส้มตรงวงกลมนั่นแหละครับ ห้าสิบจุดหก นะครับ ข้างล่างนะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู นะ ให้เรากดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย ขั้นตอนที่สี่ กดเข้าไปเลย มันก็จะทำความเย็นให้กับเรานะครับ มันก็จะทำความเย็นให้กับ ซี พี ยู เราด้วยนะครับ อ้าว เรากดเข้าไปรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันกำลัง จัดการให้เราอยู่ว่า มีอะไรบ้างเข้าไปรบกวนใน ซี พี ยู ของเราทำให้มันร้อนมากเลย โอเคนะครับ พอเจอแล้วครับ เราก็ cool down ลบมันออกไปทำการจัดการมันออกไปเลยนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า พอมันทำงานไปเรื่อยๆ มีอะไรบ้างครับ แอปไหนบ้างที่ทำให้เราร้อน โอเค ปรับค่าเรียบร้อย ตรงนี้นะครับ มันไม่มีโฆษณาก็จริงอยู่ แต่ว่ามันมีติดตั้งแล้วก็ปิดแอปตัวนี้นะครับ เราก็ไปที่ช่องที่ปิดเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการติดตั้งมัน เราก็ปิดครับ แล้วเราก็ back กลับไปที่เดิมนะครับ เห็นไหมครับ อุณหภูมิมันก็จะลงมาที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะครับ นี่ก็จะ อันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับ แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ว่าเราอยู่ด้วยนะครับ และก็ณตอนนี้ บ้านเราก็ร้อนอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็กลางวันแสกๆเลยนะครับมันร้อนอยู่มีเพื่อนเพื่อนทักกันเข้ามาว่าโทรศัพท์เขาร้อนแบตหมดไวนะครับแล้วก็พื้นที่เต็มตลอดเลยโอเคครับผมก็มาได้ทำคลิปนี้ให้ดูนะครับแล้ว เราก็มาดูเพิ่มเติมข้างล่างนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรให้เราบ้างนะครับฟังก์ชันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้างล่างนี้นะครับ โอ้โหตรงนี้มันก็เป็น หนึ่งในฟังก์ชันที่อยู่ข้างบนที่เขาให้เราใช้แล้วแหละครับถ้าเพื่อนๆจะลองดูก็กดเข้าไปก็ เขาก็จะบอกว่าได้ ได้ทำการแล้วนะครับหรือว่ามีแล้วมีให้ใช้ข้างบนแล้วนะครับมีให้ใช้อยู่ในแอปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าของเพื่อนๆทำแล้วยังไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับก็ลองไปหาแอปอื่นๆดูเนาะแต่ว่าแอปนี้นะครับผม เอ่อ ก็ มาแนะนำเพื่อนๆได้ขนาดนี้เห็นไหมครับตอนนี้ลงมาที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปผมจะไปหาฟังก์ชันดีๆที่ว่าเป็นปัญหาการใช้โทรศัพท์ของเพื่อนๆและก็ของผมเอามาลงเอามาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ